ตั้งใจนั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะหลับตาเบาเบาอสบายสบายหลับตาเบาเบาอสบายสบายหลับตาสักค้อดลูกนะจ๊ะ ไม่ถึงกับให้เปลือกตาปิดสนิทเอาพอสบายสบายแล้วก็ผ่อนคลายทุกส่วนร่างกายของเรานะจ๊ะทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกสบายขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีปรับท่านั่งให้ถูกส่วน ให้เลือดลมในตัวเดินได้สะดวกจะได้ไม่ปวดไม่เมื่อยนะจ๊ะแล้วก็ะทำใจของเราให้ใสๆให้เบิกบานแจ่มชื่นทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งให้ใจหยุดนิ่งอย่างเดียว ไม่ให้ใจไปเกาะไปเกี่ยวไปเหนียวไปรา,างเรื่องอะไรทั้งสิน้นไม่มาเอาไปใจเป็นเรื่องคนสัตว์สิ่งของอารมณ์ภายนอกให้ปล่อยวางกลวมใจมาหยุดนิ่งๆนมนมที่ศูนกลางกายตาที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือนะจ๊ะรวมใจไปหยุดนิ่งๆนุน่มๆดิสศูนกลางกายฐานที่เจ็ดด้วยใจที่ใสๆ ร่อนเกลียงจากรมภายนอกใจกิ้งเกลียงใจใสๆอย่างสบายบายแล้วก็ตรึกนึกถึงดวงใสเอาใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสใๆหรือตรึกนึกถึงองค์พระ แก้วใสๆใ,ใจหยุดในกลางองค์พระแก้วใสๆอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างสบายสบายหรือจะวางใจหยุดนิ่งเฉยๆโดยไม่กำหนดบริกรรมมนีมิตรก็ได้นะจ๊ะ เราถนัดแบบไหนชอบแบบไหนก็อเอาแบบนั้นพร้อมกับประคองใจให้หยุดนิ่งในบริกรรมภาวนาในใจเบาๆว,ว,ว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหัง สัมอรหังให้เสียงคำภาวนาดังออกมาจากในกลางท้องของเรานะจ๊ะไม่เร็วไม่ช้านักให้สม,ม่ำเสมอต่อเนื่องจะทุกครั้งที่ภาวนาสมอรหังจะต้องไม่ลืมตรึกนึกถึงดวงใส เอาใจยอยู่ในกลางดวงใสๆอย่างสบายๆหรือตรึกนึกถึงองค์พระใสๆใจอยู่ในกลางองค์พระใสๆอย่างสบายๆเราจะภาวนาสมมาอรหังอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าใจ,จใจหยุดนิ่งเมื่อใจหยุดนิ่งมันก็จะทิ้งคำภาวนาไปเองหรือเกิดความรู้สึกว่าไม่อยากจะภาวนาสมารังอีกต่อไปอยากหยุดใจนิ่งเฉยๆอยู่ที่ศสน่งกลางกายฐานที่เจ็ด อย่างนี้เท่านั้นถ้าเกิดความรู้สึกอย่างนี้เราก็ไม่ต้องภาวนาสัมมาหัางอีกต่อไปแต่ว่าาืำอใดใจฟุ้งไปคิดเรื่องอื่นจิงย้อนกลับมาภาวนาสัมมาหัางใหม่นะจ๊ะสําหรับนักเรียนใหม่ที่มาศึกษาเรียนแล้ การปฏิบัติให้ทำง่ายๆอย่างนี้นะจ๊ะสำหรับผู้ที่มาอย่างสม่ำเสมอเนะข้าใจวิธีการปฏิบัติง่ายเป็นอย่างดีแล้วเนะี่ยเราก็ประคองใจให้หยุดให้นิ่ง ยู่ทิส่วนกลางกายฐานที่เจ็ดไปเรื่อยๆปศูนกลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้เนี่ยเป็นตำแหน่งที่สำคัญมากที่จะทำให้ใจของเราเนี่ยหลุดลอดพ้นจาก การบัคับบัญชาของพยา,ยามอ่านจากกิเรสอสวะหรือความใหม่บริสุทธิ์ทั้งปวงหลอดพจกความทุกขรมานของชีวิตจะทำให้เราเข้าถึงความสุขที่แท้จริงได้เข้าถึงความบริสุทธิ์เข้าถึง ความรู้แจ้งในเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตเป็นตำแหน่งเดียวเท่านั้นอิประสัมมาสมาุทิเจ้าทุกพระองค์นับประสงค์ไหพระองค์ไม่ท่วนตั้งแต่องค์ปฐมทีเดียวเลยมา ถึงอปัจจุบันและก็จะมีต่อไปในอนาคตใจของท่านจะมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้นะีนิ่งอย่างเดียวเมื่อท่านทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งใจของท่านก็จะมานิ่งอยู่ที่ตรงนี้มาหยุดมานิ่ง จนกระทั่งความนิ่งนั้นมันนุ่มๆได้นานๆจนจิตนิ่งนุ่มอย่างหนาแน,น่นคือนิ่งแน่นจนไม่มีความคิดอื่น,ขนเข้ามาแทรกแล้วก็เป็นความนิ่งแน่นอย่างนุ่มนวนพอจิตนุ่มโนน ก็เคลื่อนเข้าไปสู่ภายในควรแกการงานหรือพบหรือาาิหรือกิเลสอาสวะให้หมดสิ้นไปจากใจของท่านก็นิ่งนุ่มอย่างนี้เรื่อยไปเลยไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้ ตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งท่านบรรลุอนุตตร,รสัมมาสัมุธิยานเป็นประสัมมาสัมพุทธเจ้าและก็นำมาถ่ายทอดสั่งสอนในพระสาว,วกทั้งมนุษย์และเทวดาทั้งหลายให้ได้ทำตามอย่างท่านู้ทธ่ทำตามอย่างท่าน ก็ได้บรรลุมรรคผลนิพพานตามท่านเพราะว่ามรรคผลนิพพานก็มีอยู่ในตัวของทุกๆคนทั้งในโลกนี้ลูกอื่นแม้ในเทวโลกมรรคผลนิพพานมีอยู่ในตัวของมนุษย์ทุกคน แต่ว่าพยายามมานะ่ะบดบังเอาไว้กดบังคับเอาไว้เทนอานิวอนทั้งห้ามาบังคับเอาไวนะ้แล้วก็ตรึงใจไปติดก,กับเรื่องราวโลกภายนอกเพื่อให้ใจเนี่ยลดจากศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เขากำบรงคับบัญชาเป็นบาวเป็นท่าของเขาได้และให้ตกอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรมได้บังคับบัญชาอย่างนี้ไปเรื่อยๆกว่าจะหลุดลอดพ้นจากการถูกบังคับบัญชาได้ก็ต้องสังสมบรมีมายาวนานทีเดียวจะกระทั่ง จิตค่อยๆบริสุทธิ์เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นในบรารมีสิบทัศบารมีสามสิบทัศกระทั่งกลั่นจิตกลั่นใจให้ใสๆบริสุทธิ์ก็หลุดจากกายหยาบจากนิวรั้งห้อ รงฐานที่เจ็ดตรงนี้แหละโดยมีอาการเบื้องต้นก็คือมันจะตกสูงไปเหมือนหล่นจากที่สูงลงไปในแนวดิง่งเข้าไปสู่ภายในที่เป็นที่โล่งกว้างผ้นจากที่อึดอัดที่คับแคบ ไปสู่อิสรภาพที่โล่งกว้างแล้วก็มีดวงทําลอยขึ้นมาเป็นดวงใสๆกลมรอบตัวเหมือนดวงแก้วดวงแก้วก็ศิทสิ์ที่เจรานายแล้วเนะี่ยไม่มีตำหนิเลย ใสบริสุทธิ์ระดุดเพชรลูกที่จระไนแล้วสว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามที่ยังวันสว่าใสเย็นเหมือนแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญอย่างนั้นเย็นสบาย อางเล็กกัขนาดดวงดาวในอากาศอย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์ในคืนวันเป็นอย่างใหญ่ก็ขนาดพระอาทิตย์ยามที่อย่างวันหรือ,อยิ่งกวันนี้นะจ๊ะแล้วแต่ตามกำลังบารมีที่ไม่เท่ากันจะปรากฏเป็นดวงใสใส จะมาพร้อมกับความสุขที่แท้จริงความบริสุทธิ์ความสว่างการเห็นทรรดวงนี้เป็นดวงแรกที่ปรากฏเกิดขึ้นซึ่งทำให้ใจหยุดนิ่งแน่นหนักขึ้นไปี ล้วก็เคลื่อนเข้าไปสู่ภายในเห็นกายในกายเวทนาในเวทนาเห็นจิตในจิตเห็นธรรมในธรรมซ้อนๆกันอยู่ภายในซึ่งมีมาอยู่ตั้งแต่ดั้งเดิมมาแล้วเช่นจะกลางดวงธรรมใสๆดวงแรกที่เรียกว่าปฐมมมรรค หรืวดวงธรรม,มานุปัสสนาสิบฐานนี้เนะี่ยพอใจหยุดนิ่งกลางดวงนั้นถูกส่วนดวมงปฐมมรรคเลืวดวงธรรม,มานุปัสสนาสิบฐานก็ขยายกว้างออกไปก็เข้าถึงดวงศีลที่ใสกว่าสว่างกว่าบริสุทธิ์กว่า ลักษณะกลมเหมือนกันพอใจอยู่่ในกลางดวงศีลก็เข้าถึงดวงสมาธิใจใสกว่าสะอาดกว่าบริสุทธิ์กว่าเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆอยู่จี่ในกลางดวงสมาธิก็เข้าถึงดวงปัญญาก็เป็นดวงใสๆเหมือนกันนะจ๊ะ แต่ใสกว่าสว่างกว่าบริสุทธิ์กว่าอยู่ใจนกลางดวงปัญญาก็เข้าถึงดวงวิมุตติที่ใสกว่าสว่างกว่าบริสุทธิ์กว่าอยู่ใจนกลางดวงวิมุตติก็เข้าถึงดวงวิมุตติญาณทัศนะที่ใสบริสุทธิ์สว่างกว่า พอหยุดในกลางเดววิปุตยาญาสนะก็เข้าถึงกายภายในกายมนุษย์ละเอียดที่มีลักษณะเหมือนกายมนุษย์หยาบแต่ว่าละเอียดกว่าบริสุทธิ์กว่าดูสวยสดงดงามกว่ากายหยาบในอริยบทสมาธินั่งอยู่บนแมนชาติหันหน้าออกไปทางเดียวกับตัวของเรานี่ กายนี้เรียกว่ากายไปเกิดมาเกิดก็ได้เรียกว่ากายฝันก็ได้เวลาหลับแล้วก็ออกไปทำหน้าที่ฝันและก็ลารายงานกายหยาบจำได้บ้างไม่ได้บ้างเกินดจาวความบริสุทธิ์ของใจนะใจจะหยุดเข้าไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้แต่ใจที่หยุดถัดไปนั้น เป็นใจของกายมนุษย์ละเอียดกายมนุษย์ละเอียดจะหยุดอยู่ในฐานที่ตั้งที่ฐานที่เจ็ดเช่นเดียวกันอย่างนี้ไปเรื่อยๆเ,เป็นชั้นชั้นชั้นข้นไปเขาเรียกว่ากายในกายพระสัมมาสมัาสมพุทธเจ้าท่านให้ตามเห็นไปคือตามดูไปเรื่อยๆคือดูไปเฉยๆดูกายในกาย ดูไปเรื่อยๆอย่างส,าสบายๆโดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้นก็จะผ่านดวงธรรมชุดหนึ่งหกดวงดังกล่าวนั่นแหละก็จะไปถึงกายทิ์ไปอย่างนี้เป็นชันชันชัน,ชนจากกายทิ์ซึ่งมีทั้งหยาดและละเอียดกอเข้าถึงกายารอปภพ กายที่คือกายที่เราจะอาศัยอยู่ตอนที่ไปอยู่ในเทวโลกในสวรรค์นี่ะกายที่จะมีลักษณะแตกต่างจากกายมนุษย์ละเอียดและกายหยาบละมีเครื่องประดับถ้าละเอียดกว่าน,นั้นก็ไปถึงกายรูปประพรมไปอยู่ที่พรม,มโลกซึ่ง กายที่ไปอยู่ไม่ได้เพราะที่ตรงนั้นเขาละเอียดกว่าตั้งมีสภาวะกายใหม่ที่เรียกกายรูปปรมแต่หยดในกลางกายรูปปลมก็จะถึงกายอะรูปปรมอะรูปพรมแปล,ปลว่าไม่ใช่กายรูปปรมไม่ใช่แป,ปล,ปล,ปแลว่าไม่มีรูปร่างไม่ได้แปลว่าไม่มีรูปร่างนะจ๊ะ แปลว่าไม่ใช่กายรูปภพแบบนี้แต่ว่าสวยงามกว่าแต่ค่คล้ายกันเป็นที่พีเศว่าไม่ใช่ป่านี่กว่าแต่ก็เรียกว่าอรูปภพเหมือนคำว่ามนุษย์ไม่ได้แปลว่าไม่มีมนุษย์แปลว่าไม่ใช่มนุษย์หรืออวิชาไม่ได้แปลว่าไม่มีวิชาแต่แปลว่าไม่ใช่วิชา วิชาจริงๆมันอีกอย่างนึงอารมณพระพรมก็เหมือนกันไม่ใช่แบบแปลว่าพรมไม่มีรูปแล้วมันคล้ายกับรูปพระพรมอย่างเงี้ยแต่ว่าแตกต่างกันไปละเอียดกว่าประณีตกว่าสวยงามกว่าพอหยดในกลางกายรูปพรหมก็จะกล่าถึงกายธรรม ซึ่งมีลักษณะสวยงามกว่ากายต่างๆที่ผ่านมาเป็นกายที่เมื่อเขาถึงและความรู้สึกจะแตกต่างจากกายที่เขาถึงผ่านมาแตกต่างจากการเข้าถึงกายอารูปภพรมแตกต่างจากการที่เข้าถึงกายรูปภมกายทิพย์กายนรละเอียดหรือกายมนุษย์เนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่า เป็นตัวของเราเองเป็นอิสระที่มีแต่ความสุขอย่างเดียวไม่มีทุกข์เจือปนเลยจะมีเป็นชั้นๆเข้าไปเรื่อยๆัแต่กายทมโคตปูกายทำปัสโอดามันกายทำปัสกาธาคาม,มีกายทำพระนาคาม,มี แล้วก็กายทำพะอรหัสเรียกชื่อแตกต่างกันกับตามกิกกกกเลสที่บังคับที่เจือจางลงไปเรื่อยๆกับขนาดที่โตใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงกายสุดท้ายกายที่18คือกายธรรมราตผล หน้าตักยี่สิบวอสูงยี่สบวอคือหน้าตักกับความสูงมันจะเท่ากันจากหัวเข่าถึงหัวเขาาว่ากลางสรีษเนี่ยมัดขึงตึงไปถึงปลายเกศดอกวัวตูมเด่งผ่านศูนย์กลางกายไปถึงแผ่นชานะจะเท่ากันจะใสสะอาดบริสุทธทิ์ทีเดียว เป็นกายที่หลุดพน้นจากกิเลสอาสวะจากความทุกข์ทรมานยีวิตหลุดพน้นอยากพบสามทีทพยามาเขากักขังเอาไว้เนี่ยลดไปเลยหลุดพน้นจากวัตฏะหลุดพน้นจากทุกข เข้าถึงบรม,มสุขสุขอย่างยิ่งเป็นอิสระภาพและก็มีวิชาเกิดขึ้นทางวิชาทั้งจรณนะวิชาสามวิชาแปแต่พิญญาหกปฏิสัมพิทายานสวิโมกแปอย่างนี้นะจ๊ะคือกายธรรมอรหัตทั้งหมดนี้มีอยู่ในตัวของเราและมนุษย์ทุกคน ในกลางกายของเทวดาผมหรือผมมีหมดแต่น่าเสียดายที่เราเกิดมาเนี่ยจนกระทั่งบัดน,นี้เนี่ยเราไม่รู้เลยว่ามีอยู่หรือมารู้ว่ามีอยู่ในภายหลังแต่ก็ยังเข้าไม่ถึงที่เข้าไปถึงพระใจไม่หยุดไม่นิ่งไม่หยุดไม่นิ่งเพราะว่าขาดความพยายาม ประมาทในการดำเนินชีวิตเพราะฉะนั้นวันนี้วันดีที่ลูกทั้งหลายได้มาประชุมรวมกันในวันที่ใกล้จะสิ้นปีนี้เราจะต้องมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ในปีถัดๆไปให้แตกต่างจากทุกปีที่ผ่านมา ีนี้เราจะต้องเข้าถึงธรรมให้ได้ถ้าบวชเป็นพระก็ต้องเป็นพระเป็นพระเป็นคือพระที่เห็นพระธรรมกายไอ้แตกตายจากพระตายจะยังมองพระธรรมกายไม่เห็น ถ้าเป็นญาติโยมก็ต้องพยายามฝึกเอาให้เข้าถึงให้ได้ก็ยังได้ชื่อว่าเป็นพระเป็นแต่เป็นการบวชภายในเหมือนในสมัยที่พระเดชุณหลงปู่พระผู้ปรับมอนท่านเคยสั่งให้ไปทำบุญกับพระเป็นป,ปู้ที่รับคำสั่งก็ไปนมนพระมา ท่านก็บอกไม่ใช่า้ไปถามผูที่อยู่ในโรงงานทำวิชาซึ่งทุกท่านก็ทราบได้อย่างดีก็ออกมาไปได้หลวงปู่็็เราก็บอกย้ำวันนี้แหละเขาเรียกว่าพระเป็นคือเห็นพระธรรมกายที่อยู่ภายในเพราะฉะนั้นวันนี้วันดี มีสิริมงคนไดี่ลูกทุกคนจะต้องฝึกให้เข้าถึงตรงนี้ให้ได้เพราะฉะนั้นเวลาจะเหลืออยู่นี่นะจ๊จะให้ลูกทุกคนฝึกใจให้หยุดให้นิ่งให้ใจใสๆจะได้สมจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์มาพบพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายและเราก็จะได้ ตั้งใจใประกอบความเพียรอย่างกันกล้าให้ถูกหลักวิชาให้เขาถึงพระธรรมกายให้ได้นลจ๊ะให้ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบ